ก็นะครับ หลังจากเมื่อวานครับ คันแดงครับปลดหนี้ครับ ได้ไปเกี่ยวเขา ซึ่งเมื่อวานครับ คันนี้ก็ไปเกี่ยวแล้วครับ ผมไม่ได้ไปถ่ายดู ขอโทษขออภัยครับ แล้วเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันครับ เอ่อน็อตเทอร์โบคายครับ เดี๋ยวพาไปดูเทอร์โบเก่าครับ ครับ เทอร์โบเก่าครับ นี่ครับน่าให้ดูครับ นี่ครับ น็อตเทอร์โบตัวนี้คายครับ นี่ นี่ ตัวนี้คายครับ แล้วก็ไอ้ตัวนี้ครับ มันพอมันคายครับ แกนหมุนไม่สวิงไม่เท่ากันครับ หมุนเป็นรูปไข่ ไปหมดเลยครับ ดูครับ บงบูทไปหมดเลยครับ รอยมันซึกเห็นไหมครับ ไปหมดเลย ก็เป็น ไอ เอช ไอ ครับ ไอ เอช ไอ สามสิบห้าแรงครับ นี่ สามสิบห้าแรง ก็เลยผม ก็เลยเปลี่ยนของเครื่องตัวเก่าครับ นะครับ ของเครื่องตัวเก่า นี่ครับ มันจะเป็น ไอ เอช ไอ เหมือนกันครับ แต่เป็น สี่สิบ แรง ตัวนี้แหละครับ ผมก็ว่าน่าเป็นใส่กันได้อยู่ครับ แต่ว่าโครงเหล็กกว่าเดิม ไอ เอช ไอ ครับ สี่สิบ แรง ไอ้ตัวนั้น สามสิบห้า แรงนะครับ พอลองไปแล้วครับ เมื่อบางบ่าย ไม่ได้ฟังเปิดนั่นเสียงให้ดู แล้วจะซื้อท่อตัวนี้มาใหม่ครับ ท่อตัวนี้ก็ พอดีว่ามันใส่ไม่ได้ครับ จะไปซื้อให้มันเล็กลงกว่านี้ แต่ตัวนี้ครับใส่ได้พอดี ใส่ได้ แต่เอาตัวเก่าสวมไปก่อนครับ นี่ครับ ก็เกือบ เกือบได้หมดหลายบาทครับ ดีมีอันล้อเครื่องเก่าใส่ได้ก็ใส่ได้เลยครับ แปลงเป็นนิดหน่อยครับ เกือบได้ซื้อของใหม่ครับ นี่ครับ ฝากไว้ ฝากไว้ด้วยครับ พยายามดูแลกันดีๆครับ ไม่งั้นมันก็จะเป็นแบบนี้ครับ เข้าใจตรงกันนะครับ